สวีดัสสวัสดีนะครับอยู่กับผมนะครับโกวินวิเคราะห์บอลนะครับวันนี้นะครับเป็นทางด้านศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับส่วนคู่ที่2นะครับจะเป็นทางด้านเอเวอร์ตันนะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับมาสรุปผลบอลเมื่อคืนนะครับทางด้านวัตฟอร์ดกับนอริชซิตี้นะครับเป็นทางด้านนอริชซิตี้ทีมเยือนนะครับเก็บชัยชนะไปได้นะครับส่วนทางด้านเอบันยอนนะครับกับเรอัลเบติสนะครับเป็นทางด้านเรอัลเบติสนะครับทีมเยือนเหมือนกันนะครับเก็บชัยชนะได้ 4-1 นะครับมาดูคู่แรกนะครับทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมาดูแผนการเล่นของ 2 ทีมกันเลยนะครับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันครับจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับมาดู 5 นัดหลังสุดนะครับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับชนะ 3 นะครับเสมอ 1 แพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดนะครับแพ้ให้ทางด้านวูดแฮมป์ตันนะครับ 3-1 นะครับมาดูสภาพทีมและความพร้อมของทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่าง เซาท์แฮมป์ตันนะครับจะไม่มีสิทธิ์ใช้นะครับวาเลนติโน ลิบราเมนโตนะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนทางด้านมุสซาเนเนโปนะครับไปรับใช้ทีมชาติแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับมาดูแผนการเล่นของเจ้าบ้านอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับทางด้านกองหน้านะครับจะใช้เป็นทางด้านเชอดัมนะครับเล่นคู่กับอามันโดโบย่านะครับส่วนทางด้านคู่มิดฟิลด์นะครับจะใช้เป็นทางด้านวอลเกอร์ปีเตอร์นะส่วนเล่นคู่กับเปโรนะครับส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับจะใช้เป็นเบรนาแรกนะครับเล่นคู่กับลียาโก้นะครับทางด้านผู้รักษาประตูนะครับเขาจะใช้เป็นทางด้านฟลอตเตอร์นะครับมาดู 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเรือใบนะครับชนะ 5 ครั้งนะครับนัดล่าสุดนะครับชนะเชลซี 1-0 นะครับมาดูสภาพทีมและความพร้อมของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทางเรือใบนะครับจะไม่มีสิทธิ์ใช้นะครับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับเนื่องจากสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับมาดูสามประสานแดนหน้าของทางด้านเรือใบอย่าง แมนซิตี้นะครับจะใช้เป็นทางด้านลาฮิปสเตอร์ลิงฟีโฟเคนนะครับและแจ็คกิลลิตนะครับมาดูทางด้านแผนมิดฟิลด์นะครับจะใช้เป็นทางด้านส่วนกองกลาง 3 ตัวนะครับจะใช้เป็นชูอากาเชโลนะครับเล่นคู่กับเควินเดอบรอยนะครับและโรลี่เอนาเดสนะครับส่วนทางด้านแผนเซนเตอร์แบ็กนะครับ2ตัวนะครับใช้เป็นดีอาร์ตนะครับเล่นคู่กับลาป็อกนะครับส่วนทางด้านประตูนะครับจะใช้เป็นเอเดซอนนะครับมาดู head to head ของ 2 ทีมกันเลยนะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง 3 ครั้งนะครับส่วนทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 ครั้งเสมอ 1 นะครับมาดูเรทราคานะครับเปิดมาให้ทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับต่อลูกครึ่งนะครับผมว่าวันนี้นะครับทางด้านแมนซิตี้นะครับ ผมว่าชนะอย่างแน่นอนครับ ฟันธงครับแมนซิตี้
ดูคู่ที่2นะครับเป็นทางด้านเอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับมาดูแผนการเล่นของ2ทีมกันเลยนะครับทางด้านเอเวอร์ตันนะครับจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับส่วนทางด้านแอสตันวิลล่านะครับจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับมาดู 5 นัดหลังสุดของทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับเอเวอร์ตันนะครับชนะ 1 แพ้ 3 นะครับเสมอ 1 นะครับนัดล่าสุดนะแพ้นอริชซิตี้นะครับ2-1นะครับมาดูความสภาพทีมของเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันนะครับจะไม่มีสิทธิ์ใช้นะครับทอมเดวิดและอเล็กอีโวบี้นะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนทางด้านแผนการเล่นนะครับของทางด้านเอเวอร์ตันนะครับจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับทางด้านประตูนะครับจะใช้เป็นฟิกฟอร์ดนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับใช้เป็นคีนนะครับเล่นคู่กับมีน่านะครับส่วนทางด้านคู่มิดฟิลด์นะครับจะใช้เป็นโกเมสนะครับเล่นคู่กับดูโกเล่นะครับส่วนกองหน้า2ตัวนะครับจะใช้เป็นทางด้านริชาลิซอนนะครับเล่นคู่กับลูวินนะครับเป็นผู้ล่าตะข่ายในเกมนี้นะครับมาดู5นัดหลังสุดนะครับของทางด้านแอสตันวิลล่านะครับชนะ1นะครับแพ้3เสมอ1นะครับนัดล่าสุดนะครับแอสตันวิลล่าเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ2-2นะครับมาดูสภาพทีมและความพร้อมของทางด้านแอสตันวิลล่านะครับจะไม่มีสิทธิ์ใช้นะครับรี่คอนซ่านะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บตรงสะโพกนะครับแต่ยังมีข่าวดีสำหรับทางด้านกุนซือสตีเวนจอราร์ดนะครับจะต้อนรับการกลับมาของทางด้านจอห์นแม็กกรินนะครับมาดูแผนการเล่นนะครับของทางด้านแอสตันวิลล่านะครับจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับทางด้านประตูนะครับจะใช้เป็นเอมิเลียโน มาร์ติเนสนะครับส่วนทางด้านคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับจะใช้เป็นแม็กติเคสนะครับเล่นคู่กับลูกาสดีสนะครับส่วนทางด้านแผนมิดฟิลด์นะครับจะใช้เป็นจอห์นแม็กกินนะครับเล่นคู่กับดาร์คลุยนะครับส่วนทางด้านสามประสานแดนหน้านะครับจะใช้เป็นเอมิเลียโนบวนเดียนะครับเล่นคู่กับแดนนี่อิงนะครับและโอลี่วัตกินนะครับมาดู Head to Head ของ2ทีมกันเลยนะครับทางด้านเอเวอร์ตันนะครับไม่เคยชนะแอสตันวิลล่าเลยนะครับส่วนทางด้านแอสตันวิลล่านะครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง3นัดนะครับส่วนเสมอ2นะครับมาดูเรทราคาเปิดมาให้ทางด้านเอเวอร์ตันนะครับเปิดมาให้ต่อเสมอนะครับแต่ผมว่านะครับแอสตันวิลล่าเฉือนชนะได้น่าอย่างก็จบลงไปแล้วกับการวิเคราะห์บอลนะครับสำหรับคืนนี้นะครับ2คู่นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามเพจโกวินด้วยนะครับใครที่สนใจกลุ่มบอลนะครับ @gw77 หรือคลิกลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะครับไปแล้วครับ